ในการแปลงค่านะครับระดับ ความพึงพอใจ มากปานกลางน้อยให้เป็นตัวเลขเพื่อใช้ในการคำนวณ เรา จะ ใช้วิธีการนะครับสร้าง ชีตเพิ่มขึ้นมานะครับ สองชีตนะครับชีตแรกเป็น ชีตที่ บอกให้ โปรแกรมรู้ว่า เราต้องการแปลงค่า น้อย ให้มีค่าเท่ากับหนึ่ง แปลงค่าปานกลางให้มีค่าเท่ากับสอง แปลงค่ามากให้มีค่าเท่ากับสาม นะครับ หลังจากนั้นเราไป สร้างข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอีกชีตหนึ่งโดย Copy ข้อมูลจาก แบบสอบถามนะครับ แบบสอบถาม Copy มานะครับ แล้วก็เอามา วางนะครับนะวาง ครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ข้อนะครับ เราเพิ่ม มาอีก สาม คอลัมน์นะครับเพื่อที่จะเก็บค่าที่เราแปลง มาจาก นะข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม เนี่ยเอามาเก็บ ใน คอลัมน์ D คอลัมน์ E คอลัมน์ F นะครับ เมื่อเราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มพิมพ์สูตรนะครับโดยในที่นี้จะใช้ Vlookup นะครับในการแปลงค่า มากปานกลางน้อยให้เป็นตัวเลขนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เราเอาเมาส์ไปคลิก ในช่องที่จะวางค่าที่ได้จากการแปลงข้อมูลนะครับในที่นี้ก็คือ ดี สอง นะครับ ซึ่งตรงกับข้อมูลแถวแรกนะครับ นะข้อมูลแถวแรกก็คือ เอ สอง นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ตามด้วยคำสั่ง Vlookup นะครับ Vlookup นะครับ Vlookup lookup จากไหนนะครับ lookup จาก เอ สอง นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมา นะครับ เครื่องหมายคอมมา เอ สอง คอมมาแล้วก็ เราต้องการที่จะ อ้างอิงข้อมูลนะครับ จาก ชีต ความพึงพอใจซึ่งเป็น ข้อมูลในการ แปลงค่านะครับจากน้อยเท่ากับหนึ่งปานกลางเท่ากับ สองนะครับมากเป็นสามแล้วก็เลือก เอ แล้วก็ B นะครับ คอลัมน์ A กับคอลัมน์ B นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าในสูตรเท่ากับ Vlookup นะครับ ใน A แล้วก็อ้างอิงการแปลงข้อมูลจากชีตนะครับ ระดับความพึงพอใจนะครับ ในคอลัมน์ A และคอลัมน์ B อย่าลืมนะครับ ต่อด้วยเครื่องหมายคอมมา ต่อด้วยเครื่องหมายคอมมา แล้วก็กลับมาที่ชีตความพึงพอใจนะครับ เราต้องการที่จะเอาค่าจากการอ้างอิงคอลัมน์ไหนมาแสดงนะครับ ในที่นี้มี สอง คอลัมน์ก็คือคอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ A นะครับ เท่ากับคอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ B เท่ากับคอลัมน์ที่สองนะครับ เพราะฉะนั้น เราเขียนในสูตรว่าเราต้องการเอาค่าจากคอลัมน์ที่สองมาใส่เอาไว้นะครับ พิมพ์เลขสองนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ คอมมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า false นะครับ F A L S E นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เรากด enter นะครับ เช็คสูตรอีกครั้งนึงครับ เท่ากับ Vlookup นะครับ เอ สอง นะครับ โดยอ้างอิงการแปลค่าจากชีตระดับความพึงพอใจนะครับ เอ บี นะครับ โดยเลือกคอลัมน์ B หรือว่าคอลัมน์ที่สอง มาใส่นะครับ ตามด้วยคำว่า false นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ จะเห็นว่าค่ามากนะครับจากนะครับคอลัมน์ เอ สอง จะถูกแปลงเป็นเลขสามนะครับ ทีนี้สูตรมันก็จะถามนะครับ เพื่อจะให้ใส่ข้อมูลอัตโนมัติในเซลล์ถัดไปหรือไม่นะครับ มันก็จะใส่ข้อมูลจำลองมาให้ดูนะครับ ถ้าเราเห็นว่าถูกต้องอย่างเช่นปานกลางเท่ากับสองนะครับ มากเท่ากับสาม เราเห็นว่าถูกต้องเราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับแบบนี้มันก็จะใส่ค่าให้อัตโนมัติ โดยเราไม่ต้อง copy สูตรนะครับ ไม่ต้องมา copy สูตรนะ จากนั้นนะครับ เราสามารถที่ Copy สูตรไปในคอลัมน์ E คอลัมน์ F ได้ แต่ก่อนที่จะ Copy สูตรนะครับ เราต้องใส่เครื่องหมาย dollar sign ไว้ตรงหน้านะครับ A และก็ B ด้วยนะครับ A และก็ B นะครับ เพื่อเป็นการล็อกข้อมูลเอาไว้นะครับ ว่าเวลาเราก๊อปข้อมูลแล้วข้อมูลจะไม่เปลี่ยนไปตามการ Copy สูตรนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถ Copy สูตรนะครับ ลากมานะครับ ให้ครอบคลุมคอลัมน์ E และคอลัมน์ B ลองเช็คข้อมูลอีกครั้งครับ ห้าจุดสอง นะครับ มากเป็นเลขสามนะครับ ห้าจุดสาม ปานกลางเป็นเลขสองนะครับ ถ้าถูกต้องแล้วเราสามารถที่จะ Copy สูตรลากลงมาข้างล่างได้เลยนะครับ หรือเราจะดับเบิลคลิกนะครับ ตรงมุมสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างของเซลล์นะครับ ในกรอบนะครับ มันก็จะ Copy สูตร แล้วก็ใส่ค่าให้อัตโนมัติ